กูแค่ไม่นะ
ว้าว
นั่นนี่ มีแต่อันเยอะๆเลยทุกคน
อันนี้มันเป็น หอยคือวะ
พี่เลอ
ยาวๆ มันนี่คือเดียวนะ
ทุกคน <laughs> อันนี้นะค่อยว่ามันล้อลิ้นอยู่นะ
วันนี้เรา
ไปหน่อยนะ
น้อยกระป๋องเดียวไปจ้า
หน่อยอยู่ทุกคน ซอสฟิวสนุกเห็นแล้วบาดนี้ สบายดีทุกคนสบายดีเมื่อสุคูสุคนเด้อพบกับคอยส่องสมสุขสาวผู้ไทยมื้อนี้คอยพาทุกคนมาลงเซลงห้วยลงหนองทุกคน
มาครบ
มาสามคนทุกคนได้มากอันสบุนแล้วก็สนุก
แต่ว่าตอนนี้สนุกนะ ดูใจโหยนะทุกคน
ไปลักลีโหทุกคน
คนว่ามีลงนองได้มันนี่นะแต่ว่าเป็นเครื่องเรียบร้อยแล้วต้องได้ลงแล้วแหละวันนี้นะ
แล้วเราก็ ไปลุ้นนำเดียวทุกคนว่ามันละสีได้พี่เลอแน่ เอาลงมา
จะไปไม่ได้ทุกคนนะรู้สึกว่ามี
<laughs>
นี่ ได้แล้วทุกคน
มุมแนวนั้นบ่
ไม่เห็นเป๊ะ
แนวนั้นบ่ ค่อยมีเคยง่อมจังเธอทุกคนเลยค่อย มีเคยมา
เขาง่อมอยู่เซ่ฮันเล่
เอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ็ดเอามือถูๆไปบ่
เออ
แล้วก็มันเห็นบ่
มันกระซีกระเดอยู่
ข้าน้อย
อุ้ยนี่
ไม่ได้เจอน้อยใหญ่เอง
ไอ้ซุงน้อย
แนวนั้นล่ะ
สองหน่อยนั่นนี่ไม่มีคือหอยอยู่นะเซ่เดี๋ยวมึง นั่นนี่
คือบ่
เออมัน
อุ้ย
อยู่เซ่แปะๆอุ้ยนั่นนี่ สองหน่อยอยู่คน
มาแล้วทุกคนอุ้ย
เชื่อเป๊ะ
คน
จะบุญ
มันยังมีชีวิต
แมลงอ่ะ
อะไรวะโอ้ my god
น้อยๆขนาดแบคอย
ผมเป๊ะ
อุ้ย ทุกคน ทุกคน
สามะอยู่น้ำเดียวบ่นี่นี่
ไอ้ซุก
ฮะ
ซื้อดิ
โอ้ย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 
เออมันมีหลายเด้อทุกคน
นี่นี่
ทุกคน
เป็นตะยาหา เป็นตะยามาหาอยู่แนวนี้นะ
โอ้ยไอ้ซุก
อย่าเกาผมอย่างใดทุกคนสนุกนะ
ข้าวยางไปนี่ทีตีนเฮาดีดอดีดอดีดอไปนี่ก็เห็น
อุ้ยไอแอว
โอ้ยพระเจ้ายอด
เชื่อค่อยเป๊ะ
นกลงน้ำใน <laughs> ไม่ได้อยู่บนป้า
เฮาบางเทอมันเฮาแยบมันหลีกไปตรงบนข้างๆนะคะ
อู้สนุกนะ
หนาวดิ
ขอสองคนกับเฮาผู้เดียวก็ยากมันดอก นี่จ้ะอุ้ย มันเป็นสีแนวนี้นะนี่ อันนี้หอยยูเซ่เท่านั้นนี่
เออ
แต่ว่าอันนี้นะหอยยูห้อย มันกับบ่คือกันเลยทุกคน
นะคะ มันไม่ได้ย้ายตีนไปเชอเลยนะทุกคนชี้กระดูกกระเดอยู่
โอ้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 
สัมผัสได้
ไอ้ซุก
โอ้ยน้อยๆนี่ค่อยมีเอาเนาะน้อยๆนี่
นี่
นะ อันแบบนี้ในยูเซ่แบบบ้านเฮาเนาะมึง
ดูบอลเก่าไปซะคนไปคนมาเห็น อ้าเออเออหนาวเลยกูว่าอาติไกลก็ได้เจอ น้อยเยอะจะเจอ
เป็นอย่างวะ
อย่าตกใจนก เดี๋ยวค่อยสิแลนกับเจ้า
เดี๋ยวเป็นอีจานเด้ออีจานมีเว้นมี อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรอ่ะ เออนี่ หาตอนนั้นนะ แบบอยู่แคมป์แบบนั้นนะ
เออนี่ ตีเดี๋ยวอยู่
อ๋อไม่ใช่อันนี้ พระเจ้า
เอามือลงไปละแม่นได้แล้วทุกคน
มันจะเป๊ะเลยเสื้อเป๊ะคนหมุย
ว้าทุกคน
โอ้เต็มมือคักเลยนะไอ้ตุ้ยนะ
ก็จะอ่อนทุกคนเลย อย่าเป็นตัวที่ค่อยมีเยอะจับ
โอ้โห พูดจาไม่เพราะเลยนะไอ้ตุ้ย
โอ้ยทุกคน ย่างไปกับเย็บอยู่มึงไงซะ แต่สะอ่อน
รู้สึกแบบแข่งเอวอ่ะมึง
มันจะเจ็บเองมันไม่ต้องรู้สึกแล้วล่ะกูว่า
อ๋อ
ไปเหยียบน้ำบ่
รู้สึกเมื่อนี้ก็พี่นุ่งกับเสียยากับ
สะอ่อนเด้
ฝาเหี้ยอะไรวะ
ทุกคน แป๊บเดียวนะจะเต็มคู่แล้ว เอา
ไม่ดีไม่ปิดกล้องแล้วก็จะว่านะ
ปิดอีหยังบ่ได้ปิด
เออ
โน่
ตั้งไว้แล้วก็ง่อมเซอร์
พอเราตั้งสะอ่อนทุกคน ยางไปทั้งโลกก็เห็นเย็บอยู่เดี๋ยวนี้กะ
อยากขึ้น ไม่ใช่นี่
คอยพูดจะลงนะเพกเต็กคอยเปะมาละ ป้ามึงนี้นะ สามหน่วย
มึงนกมึงจะมาโต๊ดใส่กู
โอ้กินกับตำหุ่งสู
ตามไส้จ้าไม่ต้องกินดอก
กูแค่ไม่นะ
ว้าว
นั่นนี่ มีแต่อันเยอะๆเลยทุกคน
อันนี้มันเป็น หอยคือวะ
พี่เลิก
ยาวๆเลย มันดีคือเดียวนะ
ทุกคน <laughs> อันนี้นะค่อยว่ามันล้อลิ้นอยู่นะ
อ้าว วันนี้เรา มาจับที่เรา จับนี่ กูแยบอยู่กินดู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 กันบ่นี่แม่น ไม่เอาหรอก อ๋อกูมาจับแต่มัด มาเตะ
บ้านนี้กันลงแต่สองคนทุกคนสาวนกกับบิลก้าวทอดอันลงล้างตีน
โน่เขาตูยาน โน่ใหญ่ก็ไม่ได้สิโดก็ลังจะไปเอาโน่ใหญ่นะหมู่นะ
นี่นี่นี่
ไปห้องไอ้เผลอ
กูเจ้าผ่าสนุกผ่าแล้งเขาก็แล้งเลยลูก แต่มากันเยอะ
มันเยอะเลยทุกคนแต่ว่า
อะโกยอะโกยเจอแต่มารีบเนาะ เออเอ๊ะเอ๊ะเออโอ้ยสูกูเย็บอ่ะ มารีบมัน โอ้ no จะได้เนาะห้อย
ป้าผมคอย
มาเยอะเด้เพื่อว่ามาแถวนี้มามีเยอะนะ นี่แต่มาเยอะเยอะ
ผมค่อยหากระซะทุกคนเอ้ยค่อยเลยบีเฮอมันลงน้ำ
สนุกไปแล้วเลย
น้อยน้อยมียาวไปเลยยามันน้อยบัดเอาเนื้อมันเอา
เออแน่นอนแล้วมัน
อย่าโยก กำลังระแวงอยู่ ว้านี่ทุกคนหน่อยหน่อยเยอะแค่ไหน เป็นตะสะอ่อนค่อยสื่อ นกเอาเกิบค่อยไปนะเด้อ
น้อยเยอะเยอะ
เอาเกิบที่ฉันไปเนี่ยนะ
น้อยกระป๋องเดียวไปจ้า
หน่อยเยอะทุกคน ซอสฟิวสนุกเฮ็ดแล้วบัดนี้ ปิงเซน
ไปหาบ่ได้กูก็ หาแบบบ่เลยเห็นลักแลนไปบ่ได้บ่เลยเห็น
ปิงเซนทุกคน
เห็นของแท้เลย
ของแท้ฉันไม่ลงนะทีนี้ ตาปิงมาเลยชูเบอร์ไหมนะ
โอ้ยแล้วนะมึง
<laughs> ปีจับแล้วก็หึ่นของทุกคนเลยวันนี้เขาก็เยอะเมอร์แล้วหอยเขาก็ได้หลายแล้วนี่ เมอร์เฮ็ดกินวันนี้กะ จักสะดอกละสิเฮ็ดพี่เลือดอกสุกินทุกคนเลย ไปเบิ่งน้ำเดียวว่าเพิ่นละเฮ็ดพี่เลือ ไปพบเดียวอยู่เฮิรนทุกคนเลยป้าทุกคนบัดนี้เราสิไปเอา มะฮุ่ง มาตำ มีกำหอยนั่นแล้ว
โอ๊ย <laughs> เสียงเลย
นกไปเซอร์
แม่นเท่านะ
ไม้จีลงปลาสุกเลย
ไม้ฝาที่ไม้
ไม้ขะย่อ ไม้ขะย่อจีลงปลาสุก ว้ายกองมาหง
เอาละ
เอาละเทเยอะเยอะละ
มันมีเยอะ
มาอยู่ปลายพุ่นละ
นี่นะ
เออ ว้าย เต้นอะไรวะเนี่ย <laughs> โอ้โต๊ะก็เต้นเหรอวะ
มีเยอะทุกคนเลยยังน้อยอยู่
พ่อต่ำนิ้ว
ยันขุมเลยมีขุมแล้วเนาะ
คือคมแล้ว
ตอนนี้ก็หม้อพดแล้วทุกคนเลย
เสิร์ฟหอย
ต้มกระตำมะฮุ่งถ้าไม่ได้ผัดจะไม่มีเบอร์กะเพรา
บอได้เนาะปรุงปริ้ง
ล้างเบิกหลายๆน้ำหนึ่งได้นี่ได้
ข้าวหากเอามาไม่
แต่ว่ามันไม่มีขี้ดินทรายคืออยู่เซดเนาะมีอยู่แต่ว่าอันมันมีลายนะไปคิดพอแต่เป็นขี้ตมอันนี้นะ อันน้อยเยอะนะเลอะไว้เลอะไว้อันย่างแมลง
ปรุงปรุงปรุง
<laughs> โอ้ my god นี่ทุกคนคอยกับซิมา แกะหอยต้มแล้วเลยมาหอยต้มเลย
ลอง
ลอง ดูสึกที่พวกมัน
คือมีเสือกระโตกตรงเดียวนี่
มามึงเยอะนะ แต่ว่ามันกระตุ้ยจะไปไหน
คันน้อยๆอยู่เนี่ยเลย ซ้ำเลย
ถ้าน้อยๆก็เอาออกมาหมดแล้ว ขนาดต้มแบบเดียวเลยเนาะนะคะข้างนอกมันคูออกหมดแล้ว ต้มสะบงคืออย่างดี ดับกลิ่นข้าว ที่จริงกับบีได้ข้าวไปเลย
เสื้อรู้คือ มันจังหอม
เออเสื้อมันหอมไม่เสื้อกับข้าวเพราะว่าหอยมันมีข้าว ปลาเลย
มาเลย
เออสนุกกับไปใช่ไหม เมื่อคืน
ทุกคนวันนี้ค่ะ จะตำมันมะฮุ่ง สาวดอกเพิ่นมีเป็นเซฟได้มื้อนี้ได้ค่อยก็เลยอาสาเป็นเซฟแทน คนก็ญาติเข้มคือสาวดอกอยู่
อีกุ้งนางให้แล้วตัว
นี่นะ
คนตา
เจอคืนครบแล้วก็จะถามทุกคน สนุกกับเพิ่นมีมาแล้วทุกคนเพิ่นไปเตะบาลละ เสิร์ฟเลยนะ
กูเสิร์ฟเลยนะมะนาว
นี่มาเล่นบ่
No มะนาวมะนาวเลยดิ มาเล่นไม่มีรีบไปค้นสาวบซีเฮอสาวบซีมีเล่น มีแรกเราถุง10,000กะบีบลูกกะลิบ
พี่เหรอ
โอเคนะ
อืม ไอพ่อเขายังเฮออัน 10,000ก็ยังเฮอลายนั่นเนาะ
พี่ทางตายใจเราไปซื้ออีก เอาผมมาเก็บ
บักลายๆนี่ทุกคนว่าโห2,000ผัด บัตรเอา10,000ผัดได้10ปลายโหบัตรมาเบิกเทมสึ
ลิฟ
มีมันเลยกันเลย
เค็มรีบ
โอ้ส้มหวานมีเข้มได้เนาะ เข้มคือเก่า
ตอนเป็นโรคไต
เข้มคือเก่าทุกคน เสิร์ฟได้ทุกคนถามสูตรสะดอกได้คนตามมีเป็น
เนื้อน้ำไม้ สูตรเฮานะเสิร์ฟก่อนน้ำเนาะ สูตรสมัยพ่อกระโดด
มีมาเล่นเนาะ มีมะเขือเซอร์เนาะ
ย่างหอยแล้วก็จะออก
พิจารณาเรียบร้อย อันมาหุ้งนี่ก็ค่อยเซอร์อันเกิดเป็นโน่ได้ทุกคนเธอมันอ่อนก็มีมักแบบเส้นแข็งๆนะ
ลงท้ายด้วยเค็ม อุ้ย อู้โทษทีล้างแล้วคุยกัน อันนั้นลืมย่างนึงที่จริงนะต้องเอาอันนี้ลงก่อน นะจ๊ะเดี๋ยวเราจะใส่อันนี้ลงไป
ลืมหมด
บีเค็มด้วยเพราะว่ามีหอย เอาสิ มันต้องมีที่
นี่ทุกคน ซิมดูสะดอก
แซ่บอ่ะ แซ่บแล้วจ้า
แซ่บแล้วทุกคน มีเพื่อนย้องกับย้องเองนะตำเอง
ใส่เพิ่มน้ำ โอ้ย
มีหอยกับปีนำ
เรียบร้อย
มาทุกคน กินข้าวง่ายจังโมงละ3 โมงยังทุกคน
นี่ ตัวเด็กของเรามานี่เอาไปหา
หอยกับกีแลนเป็นแลนทุกคนเอ้ย
ตีน ตีเฮ็ดเส้น
ตะปอเฮ็ดเส้น แลนจน ตอนอันทับนี้นะสาวนก บัตรที่สองแล้วเซอร์เห็น ปีนก็คัก
อ้าว ลูกศิษย์ก็ได้
ข้าวเดียวอยู่เนาะ
เพราะว่าอัน ประเทศเราเนี่ยไม่ค่อยจะห้าไปเลย ไปแบบแนวพัดอันนี้นะ พัดบอก็ก้อยบอ แต่มันก็แซ่บอยู่ฮะลูก
มีหันเนาะ
กระโหลกกระโหลกหัวอยู่ไปค่ะ งานเนาะ กระโหลก คอยยังไม่ถึงซ้ำ เจาะ เจาะ มันดู